สวัสดีครับพี่น้อง ผมมิสเตอร์แซมนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่น้องที่ช่อง YouTube เช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะพูดคุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องเอ่อมีดหมอเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะแจมมาด้วยพวกงาแกะนะครับ งาแกะหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมมีเยอะก็เลยเอามาแชร์ให้กับพี่น้องได้ชมตรงนี้นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ มีเรื่องราวมีข้อมูลมีประสบการณ์ดีๆ อยากจะแชร์ก็ อยากอยากจะแชร์ให้ผมฟังนะครับ ก็มาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมนะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็ติดต่อกับผมได้ทางนี้เลยนะครับ หมายเหตุไม่ตอบเรื่องเกแท้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เรื่องราวนะครับ ผมได้มีด เล่มนี้มาจากชาวบ้านหนองโพนะครับ เล่มนี้ แต่ว่าพวกงาแกะเนี่ยผมได้ขอแบ่งมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตาคลีนะครับ เนี่ยขอแบ่งมาก็ไปเจอวัตถุมงคลเหล่านี้ ก็เลยขอแบ่งแบ่งมาเนื่องจากว่าเป็นตระกูลที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ ผมก็เลยแบ่งเอามา เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นล้วนแต่เป็นของที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะ สถานที่ที่เราได้มาชัดเจนชัดเจนเนี่ยนะครับ ผมจะชอบเช่าตามบ้านตามชาวบ้าน เนื่องจากว่า เป็นแหล่งที่ผมรู้ที่ไปที่มานะครับต้องการอยากได้ประวัติด้วยนะครับ ต้องการอยากจะได้ประวัติความเป็นไปเป็นมาของวัตถุมงคลนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปตามสนามพระไม่ได้ไปตามเซียนพระอะไรนะครับ ก็จากชาวบ้านโดยตรง เพราะฉะนั้นธรรมชาติก็เลยเป็นธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับ ธรรมชาติแบบบ้านๆแบบนี้ หลายๆท่านอยากจะมาเช่ากับผม อาจารย์มี การรับรองอะไรไหม ผมไม่มีการรับรองฮะเพราะว่าผมเช่ามาจากชาวบ้านนี่ปีปีหนึ่งไม่รู้ว่ากี่ล้านนะครับ ก็ไม่เคยต้องอาศัยการรับรองอะไร เพราะว่าการ ความเก่าใหม่เก๊แท้นี่มันอยู่ในตัววัตถุมงคลอยู่แล้วดู ถ้าเรายังดูไม่เป็นเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าอย่าเพิ่งเช่านะครับ เพราะว่าการดูไม่เป็นนี่ห้ามเชื่อใครเด็ดขาดนะครับ ห้ามเชื่อใครเด็ดขาด เชื่อตัวเองให้ได้พิสูจน์ให้ได้ว่า การการพิสูจน์พิสูจน์ยังไงก็พิสูจน์ให้รู้ว่าไม้เก่าเป็นอย่างไรเหล็กเก่าเป็นอย่างไรศิลปะของช่างในยุคหลวงพ่อเดิมมีช่างอะไรบ้างช่างยุคต้นมีลักษณะแบบไหนช่างยุคกลางมีลักษณะแบบไหนแบบยุคปลายเป็นลักษณะแบบไหน หวายเก่าเป็นอย่างไรทองเหลืองเงินเก่าทองแดงนาคพวกอลูมิเนียมเก่าเป็นอย่างไรเนี่ยงาเก่าเป็นอย่างไรงาถูกเก็บไว้สภาพดีๆเป็นอย่างไรเนี่ยท่านต้องรู้ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับมองปั๊บให้บอกตัวเองให้ได้ แล้วค่อยเช่าแล้วค่อยบูชานะครับ ก็มี พี่น้องหลายท่านนะมาขอเช่าผมในแต่ละวันแต่ละวันเยอะผมเช็คแล้วเนี่ยเป็นคนใหม่ที่ยังดูไม่เป็นเนี่ยก็ไม่อยากจะปล่อยให้แล้วก็ไม่แล้วแล้วส่วนมากก็ไม่ได้ปล่อยให้ด้วยนะครับ ส่วนมากไม่ได้ปล่อยให้ ดังนั้นอยากจะให้เราศึกษาให้รู้ด้วยตัวเอง ตอบตัวเองให้ได้นะครับเมื่อตอบตัวเองได้นี่ก็ไม่โดนแล้วนะครับถ้าตอบตัวเองได้นี่คือไม่โดนแล้วเพราะของว่ามันไม่ได้ดูยากอะไรมันดูง่ายมันดูง่ายแต่ ถ้าผมพูดอย่างเงี้ยมันมันก็ฟังยากนะครับ อ่าตอนนี้ เนี่ยมีดพวกเนี้ยบางคนบอกดูยาก แต่สำหรับผมมาดูง่ายคนเป็นก็ดูง่ายนะ ก็เหมือนกับการขับรถอ่ะ ไปถามผู้หญิงบางคนเขาไม่เคยจับพวงมาลัยเลยถามว่ายากไหมยากมันยากตั้งแต่ก่อนขับแล้วนะครับ เขาว่าง่ายมันง่ายยังไงวะมันง่ายยังไง แต่คนที่เป็นรถน่ะคนที่ขับรถเป็นเนี่ย มันก็ง่ายไงเพราะฉะนั้นความยากความง่ายไม่ได้อยู่ที่รถนะ มันอยู่ที่เราเป็นหรือไม่เป็นถ้าเราเป็นมันก็ง่ายถ้าไม่เป็นมันก็ยากนะครับ การดูมีดการดูวัตถุมงคลเนี่ยถ้าเราเป็นมันก็ง่ายนะครับที่เขาบอกว่าดูง่ายแท้ตาเปล่านะคือเขาดูเป็น ก็เลยดูง่ายแท้ตาเปล่า นะครับ หรือดูง่ายเก๊อะไรประเภทนี้มันดูง่าย ก็เหมือนกับการขับรถอ่ะนะครับ เราขับรถเป็นมันก็ง่ายสินะครับรถคันไหนมา เรามีกุญแจก็สตาร์ทไปได้เลยนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นความยากความง่ายมันไม่ได้อยู่ที่รถมันอยู่ที่เราเป็นหรือไม่เป็นถ้าไม่เป็นก็ยากนะถ้าเป็นก็ง่ายเนี่ยแบบแบบนี้นะครับเหมือนเราตอนนี้ให้เราไปขับเครื่องบินถามว่าง่ายไหมยากสำหรับเราเพราะเราไม่เคยฝึกไงแต่ไปถามนักบินดอนเมืองเนี่ยครับ ถามว่าง่ายไหมเขาบอกว่าง่าย <laughs> ทำไมยากอยู่กับเราแล้วง่ายอยู่ที่นักบินล่ะก็นักบินเขาเป็นไงแต่ให้เราฝึกด้วยให้เราลองขับให้มีความชำนาญก็ง่ายสำหรับเรานะครับมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นความง่ายความยากเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุมงคลนะมันอยู่ที่เราอะเป็นหรือไม่เป็นรู้จริงหรือไม่รู้จริงเท่านั้นเองนะครับ อ่ะถ้ายังไม่รู้เป็นก็ถ้ายังไม่รู้จริงก็ทำให้ตัวเองรู้ซะยังไม่เป็นก็ทำให้ตัวเองเป็นซะทุกอย่างมันจะได้ง่ายนะครับ ถ้ายังไม่เป็นอย่าเพิ่งเช่านะครับพี่น้องผมแนะนำอย่างนี้ถ้ายังไม่เป็นอย่าเพิ่งเช่าอย่าไปเชื่อคำรับรองใดๆจากใครเด็ดขาดเลยนะครับ ผมเช่านี่ปีปีหนึ่งโอ้โหเยอะมากนะครับ คือ คือบอกเลยนะมันไม่ใช่หลักสิบนะนะมันมันมันเลยหลักสิบนะคำว่าหลักสิบเนี่ยไม่ไม่ใช่สิบหมื่นแน่นอนนะครับเออไม่ใช่สิบหมื่นแน่นอนมัน ผมเช่าปีหนึ่งเยอะนะครับนะปีหนึ่งเยอะ ดังนั้น ผมพึ่งพาตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้นะครับ ก็เลยสบายใจนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องมาใส่ใบประกาศใดๆทั้งสิ้นบางคนบอกผมมีใบประกาศสี่ใบฉีกทิ้งเลยนะฮะผมไม่สนใจใบประกาศถ้ามาดูแล้วผมไม่ชอบเนี่ยผมไม่เอานะถ้าดูแล้วผมชอบเนี่ยยังไงผมก็เอานะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องอ่ามาดูมีดชาวบ้านที่หนองโพนะนะมาดูฝักฝักขาดนะที่รัดฝักขาดหมดแล้ว อ่าถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้แน่นอนนะครับผมจะต้องส่งไปรัดฝักแน่นอนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ผมต้องส่งไปรัดฝักการรัดฝักก็คือแบบนี้เออเนี่ยเนี่ยคือมันขาด เนี่ยมันขาดหมดผมก็จะส่งไปรัดแบบนี้นะครับ ฝักฝักหนึ่งก็ประมาณสักหกร้อยนะครับเนี่ยประมาณสักหกร้อยบาทนะครับแบบนี้ฝักหนึ่งเนี่ยหกร้อยบาทที่เรารัดหวายแบบนี้นะครับ เอ่อใครอยากจะรัดหวาย <laughs> ใครอยากอยากจะรัดหวายเนี่ยก็ บอกได้นะครับผมจะได้แนะนำนะเขาอยู่โน่นทางบรรพตพิสัยโน่นนะครับ น้องเขาจะได้มีงานทำด้วยนะครับเราก็ให้พิเศษเข้าไปนะครับแค่นั้นเอง อันนี้ ที่รัด ที่รัดเก่าเขานี่ขาดไปหมด เมื่อขาดแล้วเขาก็รัดเชือกไว้อย่างนี้อันนี้แสดงว่ามีดเล่มนี้ถูกใช้มา ถ้าไม่ใช้นี่มันจะไม่ขาด ถ้าไม่ใช้มันจะไม่ขาด เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่ามีดถูกใช้ ถ้ามีดไม่ได้ถูกใช้เลยเนี่ยถ้าถ้าเก่านะครับถ้าเก่าแล้วไม่ได้ถูกใช้เลยมันจะต้องเป็นในลักษณะแบบไหนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถ้าเก่าไม่ได้ถูกใช้จะเป็นอย่างไร อ่า แหมจะให้ดูนะ ต้องให้ดูตัวอย่างเวลาพูดพูดแล้วก็ต้องมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเก่าไม่ถูกใช้เป็นในลักษณะแบบไหน เอออย่างเงี้ยพี่น้องเห็นไหมครับ เก่าไม่ถูกใช้ นี่ คำว่าเก่าไม่ถูกใช้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือ หวายยังอยู่เดิมๆอย่างเงี้ยเขารัดไว้เดิมๆฮะหวายเดิมๆอย่างเงี้ยอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ถูกใช้ถูกเก็บนะถูกเก็บอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยถูกเก็บเห็นไหมครับ เนี่ยสภาพอย่างเงี้ยวางอย่างเดียวนะฮะเป็นร้อยปีนะครับวางไว้เป็นร้อยปีไม่ได้ถูกใช้ เมื่อไม่ได้ถูกใช้เนี่ยเราจะสังเกตว่าที่รัดหวายเขายังอยู่เหมือนเดิม นะครับ เนี่ยคราบใครเขาก็จะจะจัดแบบนี้เลยเนี่ยจะจัดแบบนี้นี่แสดงว่ามีดเดิมๆวางไว้เดิมๆไม่ได้ถูกพกถูกเหน็บ อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่ามีดเราอ่านจากสภาพได้ว่าถูกใช้หรือไม่ถูกใช้นะครับเก่าไม่ถูกใช้นะแบบนี้เก่าไม่ถูกใช้เป็นร้อยปีนะครับแต่ถ้าถูกใช้แน่นอน นะครับพกไปพกมาขาดที่รัดฝักขาดนะครับแบบนี้ พอที่รัดฝักขาดปั๊บ มันก็จะชำรุดและต่อไปนะครับถ้าพกไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะชำรุด ผมก็จำเป็นเมื่อมาอยู่ที่ผมเนี่ยนะครับผมก็จะได้รัดหวายไว้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก็จะส่งไปรัดหวายนะครับ ส่งไปทีหนึ่งห้าฝักหกฝักเจ็ดฝักนะครับ <laughs> ประมาณสี่ห้าพันนะแต่ละครั้งก็สี่ห้าพันแต่ละครั้งสี่ห้าพันนะครับเฉพาะรัดหวายนี่ก็หมดไปหลายแสนแล้วนะครับหมดไปหลายแสนแล้ว แต่โอ้ย แต่ไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นคือทำยังไงทำยังไงมีดหลวงพ่อเดิมถึงจะกลับมาคงทนถาวรเหมือนเดิมนะครับ คือเน้นเน้นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยกลับมา มีความคงทนเหมือนเดิมนะครับผมก็เลยพยายาม ทำไว้แบบไม่เสียดายนะครับ เนี่ยทำแบบเนี้ยนะผมไม่เสียดายเลยแบบนี้นะครับเนี่ยทำแบบนี้เราจะไม่เสียดายเลยเพราะว่าเราจะรักษาสภาพของมีดหลวงพ่อไว้นะครับ อ่ะมาดูธรรมชาติมีดนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดเสมาใบโพครึ่งใบของช่างฉิมในตอนต้นยุคต้นนะครับ ก็คือฉิดเฉียดร้อยปีแล้วล่ะมีดเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้ก็ เป็นเหล็กดีนะครับคำว่าเหล็กดีเนี่ยก็คือเหล็กแบบนี้มันไม่ค่อยเป็นสนิม อ่ามันไม่ค่อยเป็นสนิมเห็นไหมครับ ถึงเป็นมีดยุคต้นช่างฉิมนะครับไม่ใช่ยุคต้นหลวงพ่อเดิมนะยุคต้นช่างฉิม ก็เรียกว่าเป็นมีดยุคกลางๆตอนต้นๆนะฮะเข้าสู่ อ่าเขาเรียกว่า ยุคต้นตอนปลายหรือยุคกลางตอนต้นเนี่ยเป็นช่วงต่อระหว่างยุคเนี่ยเป็นมีดช่วงต่อระหว่างยุค และลายมือแบบนี้นะครับลายมือแบบนี้เสมาใบโพครึ่งใบแบบนี้มีตั้งแต่ก่อนช่างฉิมเกิดก็มีนะครับลายลายของช่าง เขามีหลากหลายช่างนะครับแต่เนี้ยเป็นลายมือช่างฉิมในยุคต้นนะครับ เห็นไหมครับ ความเก่าของเขานี่ค่ำคร่าเลยทีเดียวนะฮะ เพราะอายุนี่ฉิดเฉียดร้อยปีนะครับเห็นไหมครับ นี่ดูการตอกร่องเลือดเป็นเกล็ดปลา เป็นเกล็ดปลาอยู่ในร่องเลือดเลยนะครับ บางคนถามร่องเลือดอยู่ตรงไหน ร่องเลือดอยู่ตรงไหน นี่ร่องเลือดอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าร่องเลือดนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าร่องเลือด พวกนี้ลวดลวดลายนะฮะลวดลาย สิ่งที่ปรากฏอยู่เนี่ยสิ่งที่ปรากฏอยู่ในร่องเลือดเนี่ยเป็นปึ๊ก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 เป็นเกล็ดปลาอย่างเงี้ยเราเรียกว่าร่องรอยของกรรมวิธีในการผลิตมีด เขาใช้พวกสิ่วตอกนะสิ่ว เขาเรียกว่าสิ่วตอกร่องเลือดนะจึงเกิด จึงเกิดเป็นรอยกระแทกกระแทกกระแทกแทกแบบนี้นะปึ๊ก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 นะกระเด็นกระเด็นกระเด็นอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเกิดการเป็นเกล็ดแบบนี้อันนี้เป็นรอยสิ่วนะเป็นรอยสิ่วนะครับ เนี่ยเป็นศิลปะในยุคต้นๆของหลวงพ่อเอ่อเป็นศิลปะยุคต้นๆของช่างฉิมนะครับแต่เป็นยุคกลางตอนต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ เราดูสีโลหะความเก่าของเขาเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีความวาวแต่มีความ ขาวซีดๆมนๆในลักษณะแบบนี้เป็นเหล็กนะครับเขาเรียกว่าเป็นเหล็กโบราณเป็นเหล็กอยู่ใน ยุคอายุประมาณเกือบเกือบร้อยปีโน่นนะครับ นี่ นะครับ นี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ล่องรอยมีเสน่ห์นะครับมีดเล่มนี้มีเสน่ห์มากนะครับยิ่งผมไป รัดหวายมาใหม่เนี่ยนะถ้าถ้าเป็นฝักเนี่ยรัดหวายมาใหม่มีดเล่มนี้จะมีความ คลาสสิกมากเพราะว่าผิวของมีดเนี่ยโอ้โหนะครับแบบนี้จี๊ดนะครับ <laughs> แบบนี้นะครับจี๊ดนะฮะแบบนี้จี๊ดเขาเรียกว่าจี๊ดไปในจิตวิญญาณเลยนะแบบนี้นะเนี่ยมองง่ายอ่ะมองง่ายแท้ตาเปล่านะครับสำหรับมีดแบบนี้นะครับ เนี่ยดูดิเหล็กเก่าในลักษณะแบบนี้นะครับมองง่ายแล้วก็รักษาง่ายด้วยเนื่องจากว่าเหล็กอย่างเนี้ยเขาไม่เป็นสนิมอยู่แล้วนะครับ แต่เหล็กบางอย่างนี่มันเป็นสนิมนะเหล็กแบบนี้เขาไม่เป็นสนิมนะครับ เอออย่างเหล็กมีดหลวงพ่อลุ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเหล็กอย่างเงี้ยนะครับเป็นมีดมีดหลวงพ่อลุ่งเนี่ยนะ เป็นเหล็กขาวก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นสนิมเห็นไหมครับเนี่ยเหล็กอย่างเงี้ยเป็นสนิมง่ายเห็นไหมครับเหล็กหลวงพ่อลุ่งเนี่ยเป็นสนิมง่ายเห็นไหมครับ นี่ดูมีดหลวงพ่อลุ่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเหล็กอย่างเงี้ยเป็นเหล็กขาวก็จริงแต่ต้องระวังรักษาไม่งั้นสนิมกินเยอะ เนี่ยเหล็กอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเหล็กแต่ละอย่างเขาไม่เหมือนกันนะ เขาไม่เหมือนกันนะครับเหล็กอย่างเงี้ยเผลอไม่ได้นะเผลอไม่ได้ในเผลอสนิมกินนะครับแบบนี้ แต่มีดหลวงพ่อลุ่งนี่ก็ยังสวยใช่ไหมครับในสภาพสวยแต่ว่าต้องระวังสนิมนะครับแบบนี้ต้องระวังสนิม แต่ว่าเหล็กหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะฮะเหล็กหลวงพ่อเดิมแบบแบบเล่มนี้เนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสนิมเลยนะครับ มีดเล่มนี้เก่ากว่ามีดหลวงพ่อลุ่งตะกี้อีกนะครับเก่ากว่าอีกนะฮะ เก่ากว่า แต่ว่าดูคราบไคลเขาดิ มองไม่เบื่ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามองไม่เบื่อนะครับมองแล้วยิ่งมองยิ่งสวยยิ่งมองยิ่งมีความสุขยิ่งมองยิ่งซึ้งในตา ยิ่งมองยิ่งจี๊ดไปในจิตวิญญาณนะครับ <laughs> เนี่ยมองอย่างนี้นะครับ แล้วมีดยุคต้นๆเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าเด่นชัดทางด้านกรรมวิธีนี้จะปรากฏร่องรอยชัดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยรอยตอกรอยอะไรพวกนี้นะครับชัดนะครับ เนี่ยพวก ร่องรอยพวกกบสายเหล็กเนี่ยนะครับ คราบไคลที่อยู่ในร่องเลือดนี่ชัดเจนนะครับ มาดูตรงกันมีด นี่คราบไคลตรงกันมีดนี่หนาเลยทีเดียวนะครับเดิมๆนะเดิมๆมีดอย่างนี้เขาเรียกว่ามีดเดิมมีดแน่นปึ๊กนะครับ มีดมีเสน่ห์คราบไคลที่อยู่บนปลอกรัดกันมีด ดูดิหนาๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าของใหม่เขาเอาไป เอ่อเขาไปทำความสะอาดเองสำหรับผมก็เก็บไว้ให้ดูธรรมชาตินะครับ เนี่ยไม้ซีดๆไม้เก่าๆแห้งๆแบบนี้ ไม่เหลือยางแห่งความสดไว้เลยนะครับบ่งบอกถึงการเวลาเป็นร้อยปีเกือบเกือบร้อยปีเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหมครับ เหี่ยวแห้ง ผุนะครับเหี่ยวแห้งผุ เนี่ยมีด มีดอย่างเงี้ยเป็นมีดที่ดูง่ายมากนะครับเป็นมีดที่ดูง่ายจริงๆสำหรับมีดแบบนี้นะครับ ดูง่ายทั้งธรรมชาติดูง่ายทั้งศิลปะดูง่ายทั้งกรรมวิธีปรากฏ ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยมีดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดูง่ายแท้ตาเปล่านะครับ บางคนดูไม่เป็นก็บอกว่ายากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังดูยากอยู่ก็พยายามดูพยายามดูให้เป็นแล้วมันจะง่ายนะครับ ขับรถยากเนี่ยก็เพราะว่าเรายังไม่เป็นมันเลยยากแต่ถ้าไม่อยากยากต่อไปก็ฝึกให้มันเป็นซะต่อไปก็ง่ายนะครับ อย่าปล่อยให้ความยากอยู่กับเราปล่อยความยากอยู่กับเราเนี่ยมันหนักอกหนักใจนะนะครับ หนักอกหนักใจถ้าปล่อยให้ความยากอยู่กับเรานี่หนักอกหนักใจมันแท้หรือเปล่าอยากจะได้แต่ว่ามันแท้หรือเปล่าอะไรประเภทนี้ ไปถามคนนู้นถามคนนี้ไอ้คนก็ตอบตอบตามความเข้าใจตอบตามความเห็นของตัวเองบางคนไม่รู้แล้วตอบมีเยอะนะครับ สรุปแล้วปัญหาไม่จบแต่ถ้าเราดูเป็นจบไม่ต้องถามใครนะอย่างผมนี่จบเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยดูจบ อ่ะโอเคไปเร็วๆเดี๋ยวเรามาดู นี่ มาดูพวกงามั่งผมก็จะแจมด้วยงามาเพราะว่างามีเยอะ <laughs> เมื่องามีเยอะเนี่ยก็ต้องเอามาให้ท่านได้ชมอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้เป็นปิดตามหาอุดหลวงพ่อเดิมนะฮะแกะจากงาแกะนะครับแล้วก็เลี่ยมกรอบเงินเก่าๆเขาเรียกว่าจับกรอบเงินเก่าๆไว้นะครับดูความแห้งของงานี่ก็ คือพระพวกงาแกะนี่ประสบการณ์สูงนะประสบการณ์สูงนะฮะอยู่ยงคงกระพันชาตรีนี่โอ้โหเด่นมากเลยนะครับสำหรับพระหลวงพ่อเดิมนะครับ พวกงาแกะเนี่ยตอนเป็นเด็กนี่โอ้โหนะครับ ประสบการณ์ในเรื่องพระงาแกะนี่เหลือ เหลือกินจริงๆนะครับ โดนยิงนี่ก็เด่นตกหลังควายเลยยังไม่เป็นอะไรฮะบางคนโดนฟันอยู่กลางทุ่งนานะครับ เป็นศัตรูกันไปฟันนะครับฟันยังไม่เข้าเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ดูความเก่าดูความ เขาเรียกว่าธรรมชาติของพระ ส่องให้ดูอย่างนี้เลยนะครับส่องให้ดูอย่างนี้ความแห้งของงา กรรมวิธีในการ ใช้ของมีคมในการแกะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับแล้วก็ศิลปะก็เป็นของหลวงพ่อเดิมจริงๆ เนี่ยความเก่าของโลหะที่เรียกว่าเป็นเงินเนี่ยก็เป็นความเก่าจริงๆไม่มีความสดไม่มีความใส นะครับอายุเนี่ยต้องบอกว่าเกินแปดสิบปีนะครับ คราบใครนั้นบ่งบอกชัดเจนว่ามีอายุนะครับเนี่ยมีอายุอย่างนี้นะครับ ดูง่ายๆนะครับสำหรับงาแกะแบบนี้แล้วก็ที่ไปที่มาก็คือได้มาจากบ้านของคหบดีที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมจริงๆนะครับ เนี่ยที่ไปที่มาก็ชัดเจนธรรมชาติก็ชัดเจนศิลปะก็ชัดเจน ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับพระแบบนี้ถ้าอยู่ในศูนย์พระเครื่องราคาแพงนะครับ ราคาแพงราคาหลายหมื่นเลยทีเดียวนะครับบางองค์บางชิ้นนี่ราคาหลักแสนเลยนะครับ เพราะว่าของหลวงพ่อเดิมที่เป็นงาแกะนี่ก็ขึ้นชื่อลือชาเลยเหมือนกันนะครับ และนี่สวยงามซะด้วยนะครับสวยงามเป็นพระปิดตามหาอุดเป็นพระปิดตานะครับ เด่นทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับ ดูดิเนื้อของงาเป็นไงครับ ดู ตะกันเงินเป็นยังไงครับ งดงามนะเนี่ยอย่างนี้งดงามนะงามหน้างามหลังเลยนะครับแบบนี้ <laughs> สวยจริงๆนะครับนี่ อ่ะหนึ่งชิ้น รีวิวสั้นๆนะครับมาดูอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสิงห์อยู่ในกรอบรูปหัวใจนะครับ สิงห์ตัวเล็กๆนะครับอยู่ในกรอบหัวใจอย่างนี้ก็เป็นแห้งๆเลยนะครับแห้งๆหนาๆแบบนี้ สิงห์นี่เน้นไปทางด้านเมตตามหาอำนาจนะครับ ในการเป็นผู้ชนะ อุปเทศก็คือเกี่ยวกับเรื่องการชนะชนะศัตรูหมู่มารชนะอุปสรรคชนะ สิ่งที่ขัดขวางเรานะครับเพราะว่าสิงห์นี่คือเจ้าป่าชนะทุกอย่างนะครับชนะทุกอย่างในป่าเลยนะครับพวกสัตว์ป่าอะไรต่างๆเนี่ยสิงห์จะชนะทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าป่าดังนั้นเขาจึงถือเอา อุปเทศในเรื่องการชนะของเขาเนี่ยเลยเอามาเป็นวัตถุมงคล ก็ คล้ายๆกับ เราจะชนะอุปสรรคชนะสิ่งที่ขัดขวางเราทั้งหมดนะครับศัตรูหมู่มารอะไรพวกนั้นด้วยนะครับพวกสิงห์นี่นะ แล้วไปเลี่ยมทองนี้จะสวยมากนะครับแบบนี้ไม่ได้ใช้เลยแห้งๆนะฮะแห้งๆ เห็นไหมครับงาหนาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่งาหนาๆในกรอบรูปหัวใจนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยของหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ได้ใหญ่นะครับอันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับเลี่ยมทองห้อยไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะ อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดเป็นสิริมงคลด้วยนะครับสำหรับสิงห์ของหลวงพ่อเดิมนะครับในรูปกรอบรูปหัวใจแบบนี้นะครับอันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะฮะ มาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ แกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมเลยนะครับก็เรียกว่าเป็น ถ้า แกะอย่างนี้นะครับแกะอย่างนี้ในรูปแบบอย่างนี้ก็คือจำลองมาจากรูป รูปหล่อรูปเหมือนปั๊มปีสองสี่แปดสองแสดงว่า พระงาแกะชิ้นเนี้ยก็อยู่ในยุคประมาณยุคสงครามโลกอ่าประมาณปีพศสองพันแปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์นู่นนะประมาณนั้นนะครับเนี่ยแกะแบบนี้นะครับแกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะแกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมแกะจากงานะครับ แกะจากงาแล้วก็งาเก่าพลาสติกก็เก่าด้วยนะครับพลาสติกการใช้การอะไรเนี่ยงาชิ้นนี้ถูกใช้มานะครับถูกใช้มา ใต้ฐานก็มีรอยจานนะโมพุทธายะไว้นะครับ ซึ่ง รอยจานในยุคนี้รอยจานในยุคสงครามโลกเนี่ยก็จะไม่ใช่หลวงพ่อเดิมจานแล้วนะครับก็จะเป็น กลุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อโอนหลวงพ่อโอดหลวงพ่ออ๋อยหลวงพ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องพระคาถาอาคมมาช่วยหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะช่วยกันจานนะครับจะช่วยกันจานเนี่ย อักขระพวกนี้นะครับ ใต้ เนี่ยใต้ใต้ท้อง ใต้ก้นเนี่ยใต้ก้น งาแกะชิ้นนี้ซึ่งแกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเป็นต้นมาจนมาถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ในปีมรณภาพของหลวงพ่อเดิมนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเป็นต้นมานี่รอยจานทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็น ลูกศิษย์ทั้งนั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์ทั้งนั้นแม้แต่รูปเหมือนปั๊ม พิมพ์ เอ บี ซี นะ ก็จะเป็นลายมือของลูกศิษย์ทั้งนั้นเป็นหลวงพ่อน้อยมั่งหลวงพ่ออื่นๆมั่งที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมทั้งนั้นมาช่วยกันจานนะครับ อืม อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นลายมือของลูกศิษย์แต่ว่าหลวงพ่อเดิมท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้จึงถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์สูงนะครับแล้วงาชิ้นนี้เนี่ยเป็นงาที่ถูกใช้ฉ่ำมาเลยนะครับดูดิถูกใช้ฉ่ำมาเลย เป็นรูปหลวงพ่อเป็นรูปหลวงพ่อเดิมแล้วก็ใต้ฐานเนี่ย ก็จะแกะเป็นว่าหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านนั่งสมาธิหน้าตายิ้มนะครับรูปของท่านเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับเราคล้องติดตัวไปไหนมาไหนก็มี วัตถุมงคลของเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควติดตัวเราไปด้วยเห็นไหมครับงานี่งาช้ำจริงๆงาใช้ช้ำนะครับ เนี่ย ฉ่ำเลยนะครับฉ่ำเป็นลำเทียนเลยนะครับ แล้วก็แกะเหมือนหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ด้านหลังนี่เริ่มผุ งาถูกใช้ช้ำมานะครับเริ่มผุพลาสติกเก่านะครับ องค์สูงประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งนิ้วกว่าๆนะประมาณเกือบเกือบหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยประมาณเกือบหนึ่งนิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วกว่าๆเกือบหนึ่งหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับถือว่าเป็นองค์ขนาด ขนาดรูปเหมือนปั๊มของท่านนะครับขนาดรูปเหมือนปั๊มของท่านนะครับกำลังพอดีพอดีเลี่ยมทองจะสวยมากเลยนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ ได้มาจากตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับนี่คือลักษณะที่เขาเลี่ยมใช้กันมาตั้งแต่ในยุคโบราณเลยนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับงา งาชุดที่ผมได้มาจากตระกูลลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับนี่คือธรรมชาติชัดเจนที่ไปที่มาชัดเจนด้วยนะครับ ประสบการณ์นั้นไม่ต้องพูดถึงเป็นที่เล่าขานมานานแล้ว นี่ก็เอามาให้ท่านได้ชมประมาณนี้ นะครับ งาแกะผมก็แจมแจมเข้ามาเพื่อให้ท่านได้ชม รวมๆกับมีดไปด้วยนะครับ นะฮะรวมกับมีดไปด้วย นี่ นะครับ สี่ชิ้นนะครับมีดจากชาวบ้านหนองโพงาแกะจาก คณหบดีที่ตาคลีนะครับ เนี่ยสี่ชิ้นเอามาให้ท่านได้ชมประมาณนี้พี่น้องท่านใดถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นะครับสำหรับประเภทมีดหมอหรือว่าเครื่องรางต่างๆหรือก็พระเครื่องต่างๆนี่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาทุกวันทุกวันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับผมมิสเตอร์แซมครับสวัสดีครับ
ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง